สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ มื้อนี้อูนำชัยกับออนำโชคกะมาตามแนวทางตัวเลขเซียนใหม่ครับผม พ่อสีขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
นะครับ ออนำโชคกะมาเว้านำอูนำชัยครับ ให้ครบ 8 นาทีนำกันครับ คลิปที่ 3 คลิปสุดท้ายในวันนี้นะครับ เปลี่ยนวิวบรรยากาศครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา หนอง แล้วก็ป่าเขานี่แหละครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีขนาดครับ ฟ้าครึมๆ ลมแผ่วๆ นี่แหละครับ เย็นดีบ่นำโชค
เย็นค่ะ
เย็นมากเลย นี่แหละครับ มื้อนี้อูนำชัยก็ต้องขอบคุณพ่อสีขอนแก่นเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆ มันๆ นำกันเด้อครับ 1 ตุลาคม 2568 นี่ คิดว่าสิตกบ่นำโชคมื้อนี้
น่าจะตกยามแลง
ๆ ตกยามแลงๆ ติ
อาจจะบ่ตกก็ได้ จักจั่งใด
จักสิอยู่จักสิยังเนาะ ฝนฟ้าอากาศก็ได้ นี่แหละครับ บ้านนอกของเฮามีทุกอย่างแหละครับ ซึ่งแนวกินต่างๆ แนวกินในป่าจั่งซี้เนาะ นำโชค
ค่ะ
ไปอยู่ในเมืองกะลางเทื่อก็บ่ได้กินแหน่ ทอดตั๊กแตนนี่ ในเมืองนี่มีบ่บุเนาะ
แม่นค่ะ
สิหากินยากแล้ว ถึงจะมีก็ซ่างเนาะ นอกจากสิสั่ง ถ้าทางบ้านเฮานี่ เขาเจ้าเลี้ยงเพาะไว้
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ในเมืองมันเพาะบ่ได้ อันเพาะก็ หายาก แม่น หาหญ้ายาก นี่แหละครับ ก็เลยทางอีสานของเฮาอุดมสมบูรณ์สุดยอดแล้ว นี่ครับ ตามกันต่อครับ เปิดตัวเซียนใหม่ พ่อสีขอนแก่นครับ ล่างสามคู่เท่านั้น นี่แหละครับ อูนำชัยก็ตามให้เอฟซีทุกท่านเด้อครับ เพิ่นก็เห็นแววอูนำชัยเฮ็ดแนวทางตัวเลขเนาะครับ เพิ่นก็กรุณาเมตตาสงสาร ก็เลยนำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องในช่องอูนำชัยเนาะครับ เพื่อจะให้มันปัง บางเทื่อมันปังมันดังขึ้นมาเนาะ ออนำโชค
ค่ะ
ครับ แต่ละเซียนแต่ละสำนักดูถูกบ่ได้ครับ บางท่านเพิ่นก็มีของดีคือกัน แล้วแต่งวดครับ รอลุ้นนำกันครับผม เอา นี่จะพาเบิ่งชมวิว น้ำขึ้นนี่เนาะ ออนำโชค
แม่นค่ะ ฝนตก
น้ำขึ้นคักขนาดแล้วครับท่านผู้ชม ฝนตกปีนี้ถือว่าสุดยอดเลย พุ้นนะครับ เกาะกลางน้ำกะท่วมลิบเลยครับท่านผู้ชม แต่กี้อูนำชัยก็ลงไปเล่นเนาะครับ น้ำบ่ลึกปานนี้ เฮาสามารถย่างไปเกาะกลางได้เลย บ่ได้ว่ายไป คิดเอาครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ฮอดแต่บ่เห็นเกาะกลางเลย ลงไปนี่ก็ท่วมหัวแล้วครับ ตัวลงไปนี่ น้ำลึกมาก มื้อนี้แหละครับ ทางไปทางมากะขรุขระจักหน่อย สวนบัวป่าบัวก็อยู่พุ่นแหละครับ บรรยากาศเขียวสวยงามครับผม ยามแลงครับบ่าย2บ่าย3นี่แหละครับอัดคลิปลงให้ FC ทางช่อง ยามบ่ายเนาะครับผม นี่แหละครับ อู๋นำไชยกลับมาเกินโฮมอนจากข้าวก้อนแล้วค่อยไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับ คันบอกผิดพลาดบางใดกะขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับ สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ่ายวิวให้ FC เบิ่งจากข้าวก่อนเนาะครับค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกัน นะครับ เสียดายแต่เลขแล้วเนาะครับมีคอมเมนต์แม่ FC บางท่านเนาะครับคอมเมนต์มาว่า อู๋นำไชยแม่เสียดายแฮงแม่บ่ได้กลับ แม่มั่นใจเกินไปตรงๆไปเลย เนี่ยแหละครับเป็นบทเรียนไว้สักก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันจันทร์นี้มาให้แท้ๆครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนัดมือวันจันทร์ครับมือเลขสิออกแต่ว่าเลขพ่อใหญ่สามารถลงได้มื้ออื่นได้เลยวันอาทิตย์ เพิ่นก็เฮ็ดสูตรเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม เลขผู้ใหญ่ใจดีกับเขาคือกันเด้อครับน่าจับตามองตอนนี้เลขเล่ากำลังมาเนาะครับ เลขพ่อใหญ่แล้วก็เลขผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยครับพ่อใหญ่อู๋นำไชยแล้วก็ เลขผู้ใหญ่ใจดี ทาง ต่างจังหวัดเนาะครับเพิ่นก็ได้นำข้อมูลตัวเลขมาให้ครับเพื่อมันปังมันดังครับผม ลองเบิ่งนำกันครับ แนวทางตัวเลขมีเขามีหลุดทั้งไทยทั้งลาวอยู่ที่ดวง FC ทางช่องเนาะครับ มักกะจัดขัดกะพานเท่านั้นล่ะครับผม ทางนี้กับป้าเขาสวยๆเลยครับท่านผู้ชม ทางบ้าน FC เป็นไงครับฝนตกดีบ่ครับ เขานี่เขียวงามบ่ครับ อยู่นี่ก็ มีแต่หมองนี่แหละครับท่านผู้ชมน้ำบ่ถึง มันเป็นหน้าว่านพร้อมนะครับท่านผู้ชมก็เลย บ่ค่อยงามปานใดเลยสิตายหมดแล้วครับเขาก็ได้ ห่วงน้อยๆซะละครับ แต่ก็เขียวจักหน่อยอยู่แหละครับท่านผู้ชม บ่สู้หน้าดำดอกครับหน้าว่านก็ได้ นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่เถียงนา มาถ่ายคลิปทำเลให้ FC ทางช่องเนาะครับเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับพ่อสีขอนแก่นครับผม นี่ครับมาแล้ว ลมแรงแน่ได้ครับท่านผู้ชมขออภัยทุกท่านครับ ลมแรง นี่ครับผมพ่อสีขอนแก่น งวดวันที่1ตุลาคม2568ครับ ล่าง3คู่54 83 21ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมนี่แหละครับ มักกะจัดคัดกะพานพ่อสีขอนแก่นมาให้ด่วนๆแล้วครับผม ล่าง3คู่เท่านั้นครับ ออมน้ำโชค
ค่ะ
มักตัวใดมักตัวเพิ่นเน้นเลยบ่
แม่นค่ะ
มักตัวเพิ่นเน้นครับผม หาออมน้ำโชคมักหารบ่
ค่ะ
มักหาซีอยู่แล้วแล้วก็ ซีนี่ออมน้ำโชคก็มักซีหนึ่งมันบ่
ค่ะ
นี่แหละครับ ก็เลยจับใส่กันไปเลยเอาลองเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับสำหรับพ่อสีขอนแก่นวันที่1ตุลาคม68ล่าง3คู่เท่านั้นนี่แหละครับ ก็มีเลขมักอยู่ในใจก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ FC ทางช่องครับ ผมสิใช้สูตรแบบว่าเลขหลุดมาใต้คอมเมนต์ประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชม ผมก็สิเอาลงให้ FC ทางช่องเลย คอมเมนต์มาได้ครับ ผมก็เห็นหลายคอมเมนต์อยู่เนาะครับ เดี๋ยวผมจะตามให้ลงทีหลังเลยครับในคอมเมนต์ หรือว่าเลขปู่เพิ่นให้มาประมาณนี้เนาะครับ ผมเห็นอยู่ครับในคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เป็นสะพานบุญ ถ้าอยากติดต่ออู๋นำชัยได้เนาะครับ โทรมาได้เลยครับผม หรือว่าถิ่มเบอร์โทรให้ เดี๋ยวผมโทรหาเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ พ่อสีขอนแก่น แคปหน้าจอได้เลยครับ เอา มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขแต่ละเซียน แต่ละสำนัก ความนำโชคก็จัดไปเลยครับ 54 45 กลับนำนี่เนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ พ่อสีขอนแก่น เซียนใหม่ครับผม เปิดตัวเซียนใหม่ก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ
ตามเป็นครั้งแรกแล้ว FC ทางช่องจะงงว่า มีงวดเก่าบ่ที่เพิ่นเข้า บ่มีครับผม ยังบ่ได้ตาม เพิ่งมาตามงวดนี้ มื้อนี้ มื้อแรกพร้อม เวลาบ่าย 2 บ่าย 3 นี่แหละครับท่านผู้ชม บ่าย 3 ไปแล้ว นี่แหละครับ บรรยากาศฟ้าครึมๆ ให้ FC ทางช่องเบิ่งนำกันเนาะครับ สำหรับพ่อสีอู๋นำชัยกะแชร์ตัวเลขให้ FC เบิ่งพอประมาณแล้วเนาะครับ เอา สิพาไปปิดท้ายคลิปท้ายม่วนนำกันล่ะครับ นี่แหละครับ เบิ่งวิวธรรมชาติก่อนสิจบคลิปไปนำกันเนาะครับ FC ทางช่องมักเลขตัวใดกะคอมเมนต์มาได้ครับ เป็นใดอาการคนอ้วน พ่อนำโชค
ปกติค่ะ
ปกติครับ หนักขึ้นเท่าใดแล้ว
73
73 ครับ ท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าสะเอิกดีขนาดเนาะ พ่อนำโชค แบบท้องกระตุกกระตุก บ่แม่นแม่สะเอิกเด้อครับ ลูกครับผม กินน้ำลงไปก็บ่เซาเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่บ่ได้สะเอิก จักนาที พอนาทีบ่สะเอิก
พออยู่ติล่ะ
โดนอยู่แม่นบ่
โดนเติบ
แม่นงี้ว่าเด็กน้อยมันสะเอิกดีคือหยังนี่ น่าจะแม่นละ เอา ก็ได้ 8 นาทีแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อสีขอนแก่นอีกครั้งเด้อครับ ที่นำข้อมูลมาแบ่งปันครับผม ก็อวยพรให้ FC ทางช่องทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานนำกันเด้อครับ 1 ตุลาคม 68 นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ